สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่ในเกม Attack on Titan นะครับผมในมือถือนะก็ถือว่ามารีวิวนะครับผมนะเป็นเกมใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะโอเคเข้ามานะครับผมโหลดเสร็จแล้วเข้ามาก็หน้าตาเป็นประมาณนี้เฮ้ยเปลี่ยนตัวได้โอ้ มีเอเลนกับมิคาสะนะครับผมนะตอนนี้เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมไว้เฮียกูมีลิขสิทธิ์วะ โอเคอะมาแล้วฮะผมไปปิดเสียงเกมมาผมกลัวมีลิขสิทธิ์ไม่ใช่หรอกนะครับผมนะโอเคผมจะเริ่มเป็นมิคาสะกันแล้วกันนะครับผมนะฮะเริ่มเลย เกมนี้เป็นเกมโทรศัพท์นะครับผมนะฮะใน iOS ไม่น่าจะโหลดได้นะใน iOS อะนะครับผมนะน่าจะเล่นได้เฉพาะในAndroid นะครับผมนะฮะโอ้ เหมือนเกมบน PC เลย โอ้ยกราฟิกใช้ได้อยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไปเดี๋ยวผมลองดูด้วยว่ามี option อะไรบ้างอันนี้ขนาด low เนี่ยลองปรับ high ดิ อ๋อ high ก็มีเงา โอ้ เชี่ย ทำเล่นไป กระตุกปะไม่กระตุกไม่กระตุกโอ้เนี่ยมีเงามีแสงสีนะครับผมนะฮะใช้ได้อยู่นะครับผมนะ โอเคซึ่งเกมนี้เพิ่งเปิดนะครับผมนะหรือว่าเพิ่งสร้างมานะครับผมก็อาจจะมี ไททันเป็นหุ่นไม้อยู่นะครับผมนะฮะโอเคสลิงอันนี้สลิงแยกเดี่ยวนะครับผมนะไปซ้าย อันนี้สลิงแยกเดี่ยวไปขวาปะ นี่ครับผมซ้ายขวาประมาณนี้ นี่ครับผมฮะโอเคเล่นในคอมก็น่าจะยากนะแต่ถ้าเล่นในโทรศัพท์มันน่าจะได้อยู่ นะครับผมนะมีปุ่มวิ่งนะครับผมนะปุ่มวิ่งใช่ป่าวะ ใช่ปะ มันเหมือนแดดอะ แล้วก็มีโดดนะครับผมนะ นี่ครับผมประมาณนี้แล้วก็สลิงคู่นะครับผมนะฮะ นี่ครับผม ซึ่งหลักการใช้สลิงนะครับผมนะคือถ้ามันขึ้นสีแดงถ้าผมเห็นอักษรปะที่เป็นเหลี่ยมๆนะถ้าขึ้นสีแดงแสดงว่ามันไปไม่ถึงนะสลิงไปไม่ถึงนั่นเองแต่ถ้าขึ้นสีขาวแสดงว่าสลิงไปถึงนะก็สามารถที่จะ ปักสลิงแล้วพุ่งไปได้เลยนะครับผมนะนี่ครับผม แก๊สมีวันหมดด้วยเหรอ ลองพุ่งไปเติมแก๊สดิ นี่ไง refill กดค้างอ๋อนี่ฮะเติมแก๊สนะครับผมนะโอเคก็หลักการเล่นประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลองฟันไททันดูนะครับผมนะ โหสิ่งนี้ เฮ้ยผมว่า smooth ดีว่ะผมชอบวะผมชอบเกม แบบนี้ว่ะ สลิงเดี่ยวเฮ้ยมันเล่นยากอยู่เนี่ยมันไม่มีสลิงแบบตรงเลยเหรอ คือมันจะไปได้แค่ซ้ายขวาสลิงตรงไม่ได้เหรอ โอ้งี้แย่ดิ ลองงี้ดู นี่ฟันอ๋อมีรอยฟันอยู่เห็นปะ แล้วก็หายไปเลย <laughs> โอ้ยอย่างนี้เล่นยากอยู่นะเพราะว่ามันไม่มีสลิงแบบตรงอ่ะ โอเค มันจะแบบไปได้ซ้ายขวาเลยฮะ โอ้ โอ้ ยากอยู่อะอันนี้ แล้วคุณจะสลิงไปฆ่าไททันอย่างนี้ยังไงวะเนี่ย เนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะ ไอ้ที่ผมยังไม่รู้หลักการเล่นมันวะแป๊บนึงนะ เนี่ยต้องมุมอย่างนี้แล้วก็ฟันชิงเรียบร้อยครับผมนะหนึ่งตัว โอเค เอาไว้มาบินเล่นโอ้โห ลองสำรวจดินอกกำแพงมีอะไรเปล่า เฮ้ยไปข้างนอกกำแพงได้ เอาไปไม่ได้ เดินไปไม่ได้ฮะ ไอ้ค่ายากเหมือนกันที่ทำเล่นไปเหมือนอารมณ์แบบว่าเราจะใช้แรงเหวี่ยงแล้วก็กดฟันถ้ากดฟันปกติมันจะพุ่งไปนะเห็นปะ ไม่ใช้แรงเหวี่ยงด้วยไม่ใช่เล่นยากอยู่นะทำเล่นไป นี่ได้หนึ่งตัว <laughs> ไอ้เหี้ยมันต้องแบบแยกซ้ายขวาสลิงคู่มันนี่ซ้ายขวาแล้วก็พุ่งฟันหนึ่งเรียบร้อย ถ้าฆ่าครบอะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมลองไล่ฆ่าให้มันครบก่อนดูดิ คือมันก็จะมีแค่นี้นะครับผมในเกมมันเพิ่งมาใหม่เนาะ ผมว่าในอนาคตอาจจะทำออนไลน์ได้นะเพราะว่าการเล่นมัน smooth มากเลยดูดิ โอเค ลองไล่ค่ายมันครบดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เล็งดีแล้วฟันสวย อีก3ตัวอยู่ไหน โอ้ยเหี้ยผิวมากผมผิวมากทุกคน <laughs> เริ่มชินแต่ว่าการฆ่าไททันเนี่ยคือมันยากอยู่เหมือนกันนะนี่สวยเพราะว่ามันต้องแบบ เล็งไปที่หลังคอมันนะสลิงเพราะมันเล็งตรงๆไม่ได้อะ โอเค อีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนอะอีกตัวหนึ่งอะ ไปเติมแก๊สก่อนแก๊สจะหมด โอเคมีระบบเติมแก๊สช่วย อีกตัวอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ฮัลโหล อยู่ไหนอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยขึ้นบนกระแพงหาดิ โอเคขึ้นได้ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเจอละ อยู่ข้างล่างฮะ โอเค ทำปกคลิปก่อน โอ้โห สวยงาม เรียบร้อย อ๋อ มันก็แบบ อ๋อ ถ้าจบก็คือประมาณนี้นะครับผมนะ ก็จะออกเกมเลยอะไรประมาณนี้ อ๋อ มันก็อารมณ์แบบว่าเล่น speedrun ทำเวลาอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ โอเค ทำปกคลิปก่อน เฮ้ย มิกาสะ มิกาสะกระตุก โอเค เห็นได้อยู่ โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะฮะก็ ไม่น่ามีอะไรละนะครับผมนะสำหรับเกมนี้ ก็ถือว่าเข้ามาเล่นแบบ ขำๆได้นะโหลดไว้ติดเครื่องนะครับผมตอนที่เราไม่มีเน็ตเล่นหรืออะไรอย่างนี้ก็ ฆ่าเวลาได้นะครับผมนะ มาบินเล่นไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอกนะฮะโอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้บายผม